สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแมวแมวเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดอินทรีเฒ่าต่อด้วยแนวทางหนุ่มคูเมืองเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของกูยเซราะกราวเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเนาะจ้ะแจ้งเตือนพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมวแมวกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลักสามพี่น้องเด้อวิ่งรูดหลักสามชุดสองตัวที่เพิ่นให้ก็ได้แก่ตัวเลขห้าสอง ห้าสาม สามแปด สามหนึ่งและสี่สามจ้ะห้าสอง ห้าสาม สามแปด สามหนึ่งและสี่สามวิ่งรูดสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแมวแมว ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางแอดอินทรีเฒ่ากันต่อเด้อจ้ารัฐบาลไทยออมสินงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดสามโตหน้าสามโตท้ายจ้าซึ่งก็ได้แก่เจ็ดสี่สอง เจ็ดห้าสอง เจ็ดหกสอง ต่อด้วยเก้าหกสี่ เก้าเจ็ดสี่และเก้าแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อเน้นสามตัวแดงๆเจ็ดสี่สอง เจ็ดห้าสองและเจ็ดหกสองแนวทางแอดอินทรีเฒ่า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของหนุ่มคูเมืองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมให้มาสามตัวเม็ดเดียวชุดปลดหนี้เนาะจ้ะนั่นก็คือสองเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อชุดปลดหนี้สามตัวเม็ดเดียวสองเจ็ดหกพี่น้องก็ไปตัดเลนเอาแล้วจ้ะสองตัวหน้าสองตัวท้ายเนาะพี่น้อง ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพื่อนให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะมักก็จัดไปเนาะจ้ะบ่มักก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของกูยเซราะกราวเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดสามโตที่เพิ่นให้มาก็คือสี่หนึ่งหกและสี่หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งหกและสี่หนึ่งเจ็ดชุดสองตัวบนให้ไปที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดจ้ะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และหนึ่งแปดต่อโดยแนวทางสองตัวล่างเด่นล่างแปดกับสามนะพี่น้องเด้อเด่นล่างแปดกับสาม แปดกับสามหลักแปดก็คือแปดสาม เก้าสามและศูนย์สามจ้ะหลักสามนะพี่น้องแปดสาม เก้าสามและศูนย์สามต่อด้วยตัวร่องเนาะจ้ะแปดห้าและเก้าห้าจ้าตัวร่องแปดห้าและเก้าห้า ชุดเน้นก็คือแปดสาม เก้าสามและศูนย์สามจ้าแนวทางกูยเซราะกราวแคบไปเบิงชุดไปเบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแมวแมวแอดอินซี่เถาหนุ่มคูเมืองตกไทยกูยเซราะกราวแคบไปเบิงชุดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียง แนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า